ช่อนแตงโมหนึ่งเจ็ดสามกับช่อน
บอสี่เกมมิ่ง
โอ้โหอันนี้จะเป็น part ที่สอนขอน ขอนคิดเอาชีวิตรอด Minecraft นะครับ ซึ่งวันนี้เราระหว่างนั้นนะครับ ผมได้ไปฟาร์มขอนจนผมเจอเหล็กแล้วผมก็ได้โล่มาแล้ว เอ้ย ตื่น โอเคนะครับ วันนี้เราจะไปลงเหมืองกันนะครับ เพราะว่าระหว่างนั้นผมแอบสแกน ผมแอบใช้โปรใช่ไหม
ได้แกใช้โปร
แต่ แต่แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า บันไดค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยฉันเจอเหมือง จะเข้าเหมือง เฮ้ยฉันหิวว่ะ
ลืมเหรอว่าฉันทำหมดแล้ว ลืมบอกนะครับว่าภารกิจเราก็คือ เราไม่บอกหรอกเพราะว่า อี พี ที่หนึ่งเราก็บอกท่านผู้ชมไปแล้วใช่ไหมเพื่อน
ใช่คือการหาเพชร
แค่นั้น แค่นั้น
เฮ้ยฉันหิว ฉันหิวเลย
กิน กินนดกระจอกเทศเหรอ
เอาดีๆ ฉันหิว
เบอร์รี่ไง
ทอง
เบอร์รี่
ได้ฉันหา ฉันหาแป๊บ ฉันแหลกมากเลยอะ
คุณอาจ คุณอาจงงว่าทำไมเราเพิ่งมาถ่ายคลิปตอนนี้เพราะว่า เราไปถ่ายคลิปของเพื่อนแล้วเพื่อนก็ถ่ายคลิปผม แล้วเพื่อนก็ถ่ายคลิปตัวเองแล้วผมก็ถ่ายคลิปเพื่อนอะไรกันแน่ใช่ไหมเพื่อน
เพื่อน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 อะไรไม่รู้
เบาๆหน่อยก็ได้นะจ๊ะ
แล้วฉันกินอยู่ โอเค เสร็จแล้วอยู่ไหน ฉันจะลงถ้ำแล้วนะ
ลืมบอกฉันทำรวจซ้ำหมดแล้ว แล้วถ้ำที่เราจะไปก็เป็นถ้ำที่ฉันเพิ่งบอกแกไปอ่ะ
พาฉันด้วยพาฉันไปด้วย
แล้วแกอยู่ไหน
อยู่หมู่บ้าน
เฮ้ย ตัวน้ำอยู่ไหน
อ๋อนี่ฉันเห็นชื่อกันแล้ว
เดิน เดินตามมาเร็ว เรา เรา
เออเจ็บ
ทุกคนครับ เราจะขุดดินลงไปเลยนะครับ แต่เรายังไม่ได้มีท็อต ไม่เป็นไรผมครับ ให้เพื่อนก็ได้ ตัวน้ำพร้อมลนเหมือนกัน
พร้อมแล้ว
เฮ้ย
ไป
อุ้ยเจอถ้ำแล้ว
ไหน เออทำทำอะไรอ่ะ
ถ้ำขนาดเล็กอัพ คิดว่าถ้ำนี้
ไม่มีตัน ตัน ตัน
ทางนี้มีไหม เฮ้ย หยุดหยุดหยุด มี
เจออะไร
เจอ creeper
มันบึ้มเลยแล้วเหรอ
โอ้ทุกคน ถ้ำนี้แทบไม่มีแร่เลย มีแค่ทองแดง ผมขอเล่นหรือทานอะไรก็ เฮ้ย ซอมบี้ซอมบี้
อู้
ฉันเจอ baby ซอมบี้
เบบี้ซอมบี้ ไม่ใช่อุ้ยฉันจะตาย
โอ้ย
จะใช้โล่สิ
ใช้โล่แล้ว
เบบี้ซอมบี้
อุ้ย
จะตายกันหมดแล้ว
อ้าว ท็อตหมด
เฮ้ยแกได้เกาะไหม
ได้
ฮะ
ได้
เออ เอาให้ฉันหน่อย
ทำไมอะ
ฉันต้องการเกาะ
เฮ้ย เพื่อน เฮ้ย เพื่อนผมนี่มันลำเอียงซะเหลือเกิน
ฉันต้องการเกาะ ใส่เลย
ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมครับชุดเกราะเออ
อุ้ยฮะทำไมเป็นทรายอะ
โอเค
ลองขุดไปสิ
อืมอย่าขุดเถอะอย่าขุดอย่าขุดเชื่อฉัน เดี๋ยวเราขุดไปเจอน้ำ
มันไม่เออมันเป็นแบบพีระมิด อุ้ยเจอทองแดงเอาไหมไม่เอา
ไม่เอามันมีไว้ทำแค่สายล่อฟ้าแกลืมหรือไง นี่
ขุดดิ่งขุด
แล้วก่อน อ้าวโฆษณามา เมื่อกี้ไม่ใช่โฆษณาอย่างที่ทุกคนคิดหรอกมันเป็นแค่ภาพลวงตา ถ้าใครเห็นอันนั้นแหละคุณบาป คุณบาปใช่ไหม
เมื่อกี้โฆษณาอะไรฉันยังไม่รู้เรื่อง
ผมผม
ที่ขุดแกตายอะไรแล้ว
ไอ้นึน
ฉันฉันมาแล้ว
ขวานทาน
เอาก็ ช่วยไม่ได้
ลนมาทำไม
ไม่ใช่แหละ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าลนมาตอน
เกิด
ตอนเขาขุดดินกันอยู่
มาแล้วฉันมาแล้ว
อย่าล้นลืมบอก
เดี๋ยวฉันรอแก เดี๋ยวฉันรอเดี๋ยวฉันรอ
รู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะไม่มีนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเจอถ้ำเลยนะครับ
รอฉันด้วย อ๋อ
โอเคครับท่านผู้ชมครับเอ้ยหลบหน่อยเพื่อน
อ้าวแกมาตอนไหน
หลบหน่อย โอเคครับดูเหมือนระหว่างที่ท่านผู้ชมไม่อยู่ดูเหมือนว่าผม
ฉันลงไปยัง
อย่าพื้นเดี๋ยวฉันขุดเจอถ้ำก่อน หยุดนะ
เจอยัง งั้นฉัน
บันไดไม่พอ
งั้นฉันขอขุดหินรอเลย
เอ้ยอย่าอย่าเออขุดเลยแต่บันไดไม่พอ
เอาแล้วจะทำไง
ก็ต้นขึ้นไปขาใหม่ทุกคนบันไดไม่พอ ขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้น
โอเคฉันขึ้นก่อน
น้ำขึ้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยบันได
ฉันขึ้นแล้ว
ดูเหมือนอ้าว
โอ้ย
เอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไร ทุกคนครับดูเหมือนเมื่อกี้เราขุดแล้วเรา
อุ้ย
แล้ว
ถ้ำถ้ำใหญ่
สำรวจหมดแล้ว
ฉันขอสำรวจอีก
ได้ได้ได้
อุ้ยเจอฐานด้วย
เออขุดฐานเลย
ฐานมันสูงจังนะเอ้าตกอีกแล้ว วิวัฒนาการตก
โอเคนะครับ อี พี นี้อาจยาวหน่อยเพราะว่า เราไม่รู้
ขุดทานขุดทาน
ดูเหมือน อีพี นี้เราจะค่อนข้างไม่เหมือน อี พี นี้เรายังไม่ลงถ้ำบ่อยครับเพราะว่าเรานอนในถ้ำใช่ไหม และเราต้องมีบ้าน ใช่ใช่ไหมเพื่อน
ใช่เราต้องมี
เราจะจะสร้างบ้านสี่เหลี่ยมโย่ๆไว้ โดยใช้หิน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 หรือเราจะใช้ดินดี
ไม่ไม่รู้
หินโอเค
ใครจะไปรู้เล่า ฉันคาทอดได้หลายอันเลย
ท้าทำไมวะ
เผื่อทอดหมดไง ไปลืมไปถ้ำนี้สำหรับ ฉันลงไปได้ยัง อ๋อลืม
ก็ฉันบอก
ฉันลืมไม่มีอะไร
ก็ฉันบอกแล้วว่า อีพี
ว่า
นี้เรายัง ลนถ้ำค่อนข้างไม่บ่อยเพราะว่า
อ๋อ
เราจะสร้างบ้านอยู่ อืมคิดว่าบ้านนี้เตี้ยไปหน่อยไหมครับท่านผู้ชม
ได้ ฉันหาทางออกจากถ้ำไม่เจอ
ไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมเมื่อกี้รับรอนจัดแตนมุง
หนึ่งเจ็ดสามอุ้ยเจอทางออกแล้ว
นี่คือบ้านเรานะครับ บ้านเราจะค่อนข้าง อยู่กัน เอ้ย หรือว่าเราจะไม่สร้างบ้านเราจะสร้างเป็นแคมป์ดีวะ
สร้างเป็นแคมป์ดีนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
กระต๊อบ
เท่เท่เท่
เอาแล้วฉันจะขึ้นไปไงเนี่ย อ๋อฉันใช้หินที่ขุดมาต่อแล้วกัน Bad boy
นี่ครับท่านผู้ชม
What you gonna do What you
ผมจะ สร้างกัด
ฉันตัดไม้แป๊บนึง
ผมสร้างกัด
ฉันตัดไม้แป๊บนึงนะ
ท่านผู้ชมครับ ท่านบอกครับ สปอนเซอร์วันนี้ก็ไม่มีครับ แต่ผมขออย่างหนึ่งนะครับ ช่วยไปติดตามช่องป สี่ เกมมิ่งนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์เรา
และอย่าลืมไปติดตามช่องไตโบเจ็ดสามด้วย
นะครับ
โอเค เดี๋ยวฉัน
เฮ้ยต้นน้ำคิดว่าไงกับแคมป์เราอะ
ไหนแคมป์อ๋อแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปดูกันนะ ฉันกำลังไปดู
แต่แต่ฉันก็คิดว่าแคมป์เราก็ใช้ได้นะ
แกอยู่ไหน หาชื่อแป๊บ เอ้ยเจอแล้ว ไหนดูซิแคมป์เป็นไงนะ อ๋อ ก็น่าอยู่ดีนี่ แล้วเอาเตียงเดี๋ยวเลย ฉันมีหินด้วย เดี๋ยวสมทบทุน
ไม่เป็นไรต้นน้ำพอฉันสร้างต้นน้ำอย่า โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้เป็นภาพแบบแปดท่านผู้ชมไม่ต้นสนเราเป็นช่อนสะอาดไม่ใช่ช่อนแบบนั้น
ทำไมฉันรู้สึกว่ารูปทรงแปลกๆอ่ะ
เอออยู่ๆไปฮะ
เออ ก็ได้ เอาเตียงก่อน เอาเตียง เดี๋ยวเอาเตียง
นี่บ้านเราเอ้ยแคมป์แคมป์แคมป์พูดผิด
เอ็งรู้เตียงอะ
แคมป์อันหรูหรา
เอ็งเตียงอยู่ไหนเตียงอยู่
สร้างในราคาห้าล้านบาท
เอ็งเตียงอยู่ในถ้ำใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวฉันเอาเตียงก่อน Thank you สำหรับเตียง ขึ้นดีกว่า
ทุกคนครับนี่คือบ้านใหม่เราจะเป็นบ้านที่หรูหรามาเห่า
หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า
ไปอยู่นะเตียงฉันหายไปไหนวะไปแก
หมาเห่า ไม่รู้จะขุดเตียงของตัวเองมาแล้ว
อยู่ในตัวแกหรือเปล่า
อ๋ออยู่ตัวฉัน
โยนมา
เอาไป
โอเค วางเลย
เอาโฆษณา
อย่าโกรธอย่าโกรธ
โอเคฉัน โฆษณาฟุตบอล ไม่มีสปอนเซอร์นะครับคลิปนี้ ว่าสปอนเซอร์มั่วๆโดนกดผิดกด YouTube
อ๋อโค ลืมบอกสปอนเซอร์วันนี้ก็คือ คือ
ติดตามช่อง
หมูหมู หมูอุดอุดอ่ะ รู้จักช่อน อุดอุดไหมวะ
ไม่รู้
เอ้า
ไม่รู้จัก
ปัดทอดด้วย
ฉันมีชอบแปดอัน
แจ๊ะแจ๊ะ
เอ้ยแล้วปัดปักรอบหมู่บ้านด้วย
โอ้ปัดรอบหมู่บ้านเราปัดแค่บ้านแล้วเราก็
ทำไมเราไม่ให้โกเลมขึ้นมาวะ
ปล่อยมันไปเถอะ โอเคบ้านเสร็จแล้ว
โอเค
อือหือบ้านหรูหราดูเหมือนจะ
ปักตามปักตามต้นไม้ด้วยนะ
อ้าวปัดตามเอ้ยเห็นแมวอยากกินเนื้อแมว ไม่มีแล้ว
ผู้บ่าวกินแมว
ผู้บ่าวกินแมวจัดช่อน easy boring
คนหนึ่งฉันปักท็อตว่าอาจจะมีเสือสมิงจับกินเรากินตับก็ได้
ฮะ น่ากลัวน่ากลัว ฉัน
ทำไมเราไม่เอา แคมป์ไฟตรงนั้นน่ะ
และแกคิดว่าเราย้ายเป็นด้วยเหรอ
ไม่รู้อะ
ทุกคน
มาแล้วมาแล้วโอ้ตุ๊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 เกือบตก
มืดแล้วรีบนอนกันแต่แต่ก่อน
แคมป์เราอยู่ไหนอะ
เนี่ยแคมป์
โอเค มันตกลงมาที่ไหนก็ไม่รู้
ย่า ตัวน้าแกอย่าลืมปัดท็อตหมู่แกอย่าลืมปัดท็อตนอกนอกจากเส้นทาง
โอ้เนี่ยเจอซอมเจอ skeleton ใส่เกราะทองกับซอมบี้ใส่เกราะด้วย
รีบขึ้น
ฉันต้องรีบขึ้นแล้ว
อย่าอย่าสนอย่าสนมันส่วนยัดแบสต้นน้ำรู้ไหมในป่านี้มันอาจมีผี
แกโดด เสือสมิง
มันอาจมีอีโลบายก็ได้
เฮ้ยน่ากลัว
ใครสนกันละนอนกันแต่ก่อน
รอฉันด้วยฉันจะนอน เอา โอเคนอนได้ละ ฉันกินน้ำแป๊บจะหิว
สมบูรณ์แบบครับท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยท่านผู้ชมเมื่อกี้ท่านผู้ชมได้ยินอะไรไหม
ได้ยินละเฮ้ยเราไปฆ่า skeleton ใส่เกราะทองกันดีกว่า
แต่ฉันเออแต่มันมีซอมบี้ด้วยนะ
เฮ้ยซอมบี้ใส่เกราะทองว่ะ
เอ้ยโอ้แมนระเบิดเลยโอ้แมน ตูม ว้าวอ๋อแมน
โอ้ยโดนไฟไหม้ซีมาซาซีด เอา
ไหนวะไหนว่าแกเตลิตันไม่เห็นมีเลย
เอา skeleton มันโดนเผาตายไปแล้วมั้ง
ฮะ
โดนเผาตายไปแล้วมั้ง
กเตลิตันมันใส่หมวดไหมถามก่อน
ใช่ skeleton ใส่หมวกทองเกราะทอง
อืม
แกได้เกราะไหม
ไม่ได้
โดนใส่มันไม่ให้
ทนครับ ทุกคนครับ อาหารเราเข้าใกล้หมดแล้วครับเราจึงต้นไป
เอา ไปไหน
ไปขอชาวบ้านชาวบ้านครับขอเบอร์รี่หน่อยได้ไหม
เอ้ยกิจกรรมยามว่างเราคือการขี่เรือนะขี่เรือเล่นตรงเนี้ย
โอเค คี นี่ <laughs> รู้แล้ว
เอ็งครับเรือไงอะ
อ๋อแกใช้ไม้สิ
รู้ก็ใช้ไม้แล้วครับไง
จำไม่ได้วะอ๋อใช้ไม้สองอัน อืมเอ้ย จำไม่ได้ ทุกคนครับผมได้อาหารมาแล้ว โกระโกราอีกิ้วมา
อีกิ้วมา ไหนเรือไหนดูวิธีการคราฟซิใช้ไม้ยี่สิบอันล้อเล่นล้อเล่น
โม
ใช่ โม แตงโมแตงโมแตงโมทอง
อย่าร้อนเพลงนั้นมันติดลึกอะ
เออใช่
ทำอะไรผิดผิดผิด
เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
เฮ้ยต้นน้ำเดี๋ยวฉันขึ้นเรือแกด้วยนะ
เออมาเดี๋ยวฉันพาจะซิ่งเอง
ดูก่อน
เกือบตกตาย
ต้นน้ำฉันเห็นชาวบ้านเขาไม่แกะสลัดฟักทองหวานแล้วแล้ว
วันนี้เรือเราฉันจะขี่เรือแล้ว อยู่ตรงไบโอมน้ำแข็ง
ได้รอผมแป๊บ
โอ้ยเรือรอฉันด้วยฉันจะขี่อย่าเด้ง
โอเค
โอเคฉันขี่แล้ว
มาแล้ว
เอาฉันฉันเผลอกดออกอ่ะ โอเค มาเร็วไปไหน ฉันไปก่อนนะโอ้ต้องชน
ทุกคนเมื่อกี้คุณอย่า
อุ้ย
YouTube อย่าแบนเราอันนั้นโฆษณามันคือโฆษณา
จะใส่หัวพ่อทอทำไมน่ากลัวยี่สิบเข้า เร็วๆ
ต้นน้ำทำหน่อยทำไมแกไม่วางเรือบนน้ำแข็งวะ
ก็ฉันวางแล้วแต่มันตกอ่ะ
โอ้ยเอามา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 
รอแป๊บฉันกลับเรือกับเรือ
เอามาเอามาเดี๋ยว
ไม่ฉันทำเองฉันเรือใช้ครับเรือนะ
เอามาต้นน้ำเดี๋ยวฉันทำเอง ใช้ดาบเลยสิวะ
เออจะตีฉันทำไม
แล้วแล้วแกก็ตีฉันในเวลาเดียวกันด้วย
ตีพร้อม
ทุกคนครับ
วางเรือเลยฉันขับนะ
ได้ นั่น
โอเค นั่งยัง
ไปเลยเอ็ดเอ็ดเอ็ดเฮ้ย
เออเลย
เฮ้ย มันลื่นเกินไป
เดี๋ยวโฆษณา บอลเข้าสิงฉัน
เฮ้ยคุณ
เรา เราจะทำ
ขับเรือเป็นไหมเนี่ย
เอาไปขุดน้ำแข็งด้านหลังหน่อย ไปขุดน้ำแข็งด้านหลังหน่อย อุ้ย
ต้นน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขับให้เอแล้วกันเพราะ
อีฉันได้เรือมาฉันก็ต้องขับสิ อุ้ยดีใช่ไหม
ขอโทษ
บุ๊โอเค
เออต้นน้ำฉันขอขับบ้าน
ได้
ขอขับ
ไปตีฉันทำไมฉันคนสร้างเรือฉันเกือบตายแล้วนะ
ฉันไม่สน
อุ้ยฉันหิวฉันหิวฉันกินโบรี่จ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บระหว่างแกเดินทาง
เร็วๆ ขึ้นเร็วขึ้นรถไฟกันเลยนอนอืมเกตเกตเกตดิฟดิฟ
อุ้ยอุ้ยแหลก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 
ดิฟเว้ยดิฟดิฟโอ้ยชอดิฟ แลดแลดแลดเรือเกิดดิฟดิฟดิฟชอ
แกมีแกมีเนื้ออะไรอร่อยอร่อยให้ฉันกินบ้างไหม
ไม่มีเฮ้ยต้นน้ำเราดิฟชอ
อุ้ยข้าหมีอันนั้นเลย
อุ้ยดิฟดิฟ
ฉันจะตาย
ทำไมอะ
ฉันหิว
กินสิ
ฉันไม่มีอะไรน่ากินอะ
อืมชนชนชนถอยหลัง
หมีมัน drop เนื้อไหม
อืมของมัน drop ปลาถ้ามันโตแล้วแต่นี่ยังไม่โตมันก็ไม่ drop อะไร เลี้ยวตูมเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวช่อยดิบดิบดิบอืมดิบ อากากากา ทำอะไรวะต้นน้ำ ดิบ
ขุดบล็อกไง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหลนเถอะเวนหัว
ฉันขอขี่บ้าง
เวนหัวแล้วอ่อนเลยดีกว่า รุ่นครับทุกคนเห็นบ้านเอสกิโมไหมฮะ
เอสกิโม
ฮะอะไรนะทุกคนทุกคนไม่เห็นหรอโอ้ทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูเอง
โอ้ตกเกือบตกน้ำครับทุกคน
โอ้น้ำเย็นมากเลยนะครับฟูนี่ครับนี่ไง บ้านเอสกิ โม
I want that you know I did
<laughs>
you อี อีโดดีอีอีไปไปไป
ดิบ อุ้ยรอรอตายได้ไงวะ
มามามา
กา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 
ขึ้นมาฉันเลย โอเคขึ้นยัง
คือแล้วไปเลย
โอ้ยมาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันก็ตกหรอก
เออไปเลย
ตือตือตือ
โอ้เวนหัว
ตือ ตือตือตือแกขับฉันก็เวียนหัวเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้โหหมุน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 สามร้อยสิบองศา เฮ้ยแมว
อีกนิดเดียวนิดเดียวอันนี้แค่รถรถร้อน
เออ อันนี้ อันนี้อันนี้รถอะไรวะ
รถรถรถทำจากไม้ครับ
รถดิฟโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอเพียงเท่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายฆ่าฉันตายเลย